ยูมิจะจำได้ไหม ตอนเด็กๆที่เราเล่นซ่อนหากัน
พี่ยูยะ มายืนยิ้มอะไรคนเดียวที่นี่คะ
นึกถึงตอนเด็กๆที่เราเล่นซ่อนหาด้วยกัน ตอนนั้นพี่หาเราไม่เจอ เพราะเราตัวเล็กมากเลย
ฮ่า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 ก็หนูแอบเก่งนี่นะ
แต่ตอนนี้คงแอบไม่ได้แล้วล่ะ เพราะไม่ว่ายังไง ความทรงจำของเราก็ชัดเจน จนหาเจอเสมอ
พี่ยูยะ นี่ก็พูดอะไรเนี่ย
<laughs>
งั้นรอบนี้พี่ลองซ่อนบ้างไหมคะ
ได้สิ น้องของพี่อยากเล่น แต่ว่าทำไมเหรอ
เปล่าค่ะ ก็แค่อยากหาหัวใจของพี่ยูยะดูอะค่ะ
อืม
เอ่อ